หมึกผัดผงกะหรี่จ้า มื้อนี้กัญญาพาแซ่บสิพาทำหมึกผัดผงกะหรี่ นี่ก็เป็นวัตถุดิบของเฮาในการเฮ็ดนะจ๊ะเนาะ นี่ก็เป็นผงกะหรี่ปรุงสำเร็จของเฮาเนาะจ้ะ ก็จะมีนมคาร์เนชั่นรสจืด เฮาเตรียมวัตถุดิบครบแล้วเฮาก็จะมาหั่นหอมหัวใหญ่เนาะจ้ะ เฮาก็สิมาผ่าครึ่งแล้วก็หั่นทางยาวเนาะจ้ะพี่น้อง หรือพี่น้องมักแบบใดก็ได้เด้อจ้ะ หั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้ แต่ว่าช่องกัญญามักแบบนี้เนาะพี่น้อง กัญญามักชิ้นใหญ่ๆยาวๆเต็มปากเต็มคำดีเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเฮาหยำเพิ่นก็สิชิ้นใหญ่ๆหวานๆหอมๆกลิ่นหอมใหญ่เนาะพี่น้องแซ่บ กัญญาสิใส่หอมใหญ่สี่หัวเพราะว่ากัญญามักเนาะพี่น้องแซ่บดี หั่นหอมใหญ่เสร็จแล้วเราก็มาหั่นตังโอเนาะพี่น้อง ตังโอกัญญาก็ใส่หลายเพราะกัญญาก็มักมันหอมดีจ้ะ หั่นตังโอเสร็จแล้วเราก็จะมาทุบกระเทียมเนาะจ้ะพี่น้อง สับกระเทียมให้มันละเอียด หรือไผบ่มักละเอียดก็เฮ็ดพอหยาบๆก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่ากัญญามักให้มันละเอียด บัดยามไปเจียวมันจั่งหอม แล้วก็สิมาหั่นพริกชี้ฟ้า แต่ว่ากัญญาบ่ใส่หลาย กัญญาบ่กินเผ็ด หั่นพริกแล้วแล้วเราก็สิมาตอกไข่เนาะพี่น้อง กัญญาใส่ไข่ห้าหน่วย ปลาหมึกสี่ตัวใหญ่ๆหอมแดงสี่หัวใหญ่ๆเนาะ จั่งสิแซ่บ พอเราตอกไข่เสร็จแล้วเราก็มาตีไข่ผสมไข่ให้เข้ากันดีเนาะ คนๆๆๆๆๆตีให้เขาละลาย ให้เขาแตกเข้ากันดี แล้วเราก็มาหั่นปลาหมึกที่เราล้างไว้เรียบร้อยเนาะจ้ะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว ล้างแป้งมันล้าง เอาแป้งมันล้างครั่นเมือกเพิ่นออกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ล้างคาวเพิ่นออก ให้เพิ่นเซาคาวเซาเหม็นเราก็มาหั่น พอเราหั่นเสร็จแล้วเราก็สิมาผสมพริกผงแกงผงกะหรี่ใส่กับไข่ที่เราตีไว้แล้วเนาะพี่น้อง เราก็มาผสมลงไปแล้วก็คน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 ให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกัน คนให้ผสมกันดีเพื่อให้ไข่เพิ่นแตกฟู เวลาเราไปผัดเนื้อเพิ่นก็สิได้ขึ้นฟูฟูแซ่บๆเนาะพี่น้อง คนคนตีเข้ากันดีดีแล้วเราก็ได้นมผงคาร์เนชั่นมาลงครึ่งกระป๋องเนาะพี่น้อง เพิ่มความกลมกล่อมของผงกะหรี่เข้าไปอีกเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็สิมาลวกปลาหมึกเนาะพี่น้อง ลวกพอเพิ่นส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ต้องต้มให้เพิ่นสุก คันต้มให้เพิ่นสุกหลายเพิ่นสิแข็งเนาะพี่น้อง ลวกส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอ พอครึ่งๆกลางๆ เพราะว่าเรายังสิไปผัดอีกอยู่รอบหนึ่ง เอาลวกเพิ่นสุกหลายเพิ่นสิแข็งกระด้างสิกินบ่แซ่บ สิหยำบ่แหลก หลังจากนั้นเราก็มาตั้งกระทะ พอกระทะร้อนจักหน่อยเราก็ใส่น้ำมันลงไปเนาะพี่น้อง ตามด้วยกระเทียมที่สับไว้ เจียวกระเทียมจักหน่อยพอเพิ่นหอมหอมหอมจักหน่อย คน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 จักหน่อย พอกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ลงไปเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นเดือดจักหน่อย ก็จั่งเอาปลาหมึกลงไปเนาะพี่น้อง ไปแล้วเราก็คนคนคนจักหน่อย เติมน้ำจักนิดหนึ่ง บ่ต้องเติมหลายเพิ่นสิบ่นัว อันนี้เราบ่ต้องเติมเครื่องปรุงอีกเนาะจ้ะ เพราะว่าเราได้ผงกะหรี่สำเร็จรูปมาแล้ว เพิ่นปรุงมาเรียบร้อยเทิงเครื่องแกงทุกอย่างอยู่ในรวมในซองเดียวกันแล้ว พอปลาหมึกเพิ่นสุกจักหน่อยเราก็เติมหัวหอมลงไปเนาะพี่น้อง คนคนคนจักหน่อยให้เพิ่นเข้ากัน พอผักสลบจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คนคนคลุกเคล้าไปมาให้ผักเพิ่นเข้ากันดีกับปลาหมึกกับผงเครื่องปรุง คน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 ไปพี่น้อง คนคนกะว่าปลาหมึกเพิ่นสุกดีแล้วเราก็เติมพริก เราก็เติมพริกเติมตังโอลงไปเนาะพี่น้อง เติมให้เบิดเลยผักมีเท่าใดเติมให้เบิดเพราะจั่งสิแซ่บ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้ผักเข้ากันกับเครื่องปรุงกับปลาหมึกของเราล่ะ พร้อมตักเสิร์ฟได้แล้วเด้อจ้า มาเด้อจ้า ผู้ใดสิมาซิม สุดท้ายนี้ช่องกัญญาพาแซ่บกราบขอบพระคุณทุกการกดไลค์ทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ